ขอต้อนรับสู่หลาดสร้างสุขย้อนยุคท่าข้ามครับ
พบกันทุกวันเสาร์บ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่ม ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อาหารไทยย้อนยุค ของกินของหรอย จิบชากาแฟสด กับบรรยากาศอาคารเรือนไทยภูมิปัญญาสถาปัตย์และบรรยากาศใต้ร่มไม้ร่มรื่น
ท่าข้าม
พบกับเวทีลานวัฒนธรรม การแสดงมโนราจากชมรมรักโนราอบต.ท่าข้าม เวลาประมาณ ห้าโมงเย็น เชิญชวนออกกำลังกายใต้ต้นโหนด เต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพ
อย่าลืมมาพบกันนะครับ
ท่าข้ามทั้งชุมชน หลาดสร้างสุขยนต์ข้าม